มาดูกันว่ามันยังมีความสัมพันธ์อะไรเกี่ยวกับดาวเหนือที่เรายังไม่รู้อีกหรือเปล่า พร้อมได้ไปรับฟังกันหรือยังครับผม ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องคิมนะครับผมมาบรรยายในความรู้เพิ่มเติมในส่วนของนิทานดาวหมีใหญ่หมีเล็กกันนะครับผมขอเสียงให้น้องคิมหน่อยแล้วครับผม
โอ้โหน้องคิมเอาเข้มเข้มเด็กพี่เองเด็กพี่เองเอาอย่าให้พี่ผิดหวังน้องเอาหนักหนักเอาหนักหนัก
ครับสวัสดีครับ
เด็กทุกคนเด็กเราทุกคนปะเนี่ย
ชื่อคิมนะครับ
พูดเหมือนเป็นเด็กเราทุกคนอะพูดเหมือนเป็นเด็กเราทุกคนเลยอะปิ้น
สวัสดีครับ ชื่อคิมนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึง
ขอเชิญน้องคิมครับผม
เรื่องมุมเงยของดาวเหนือครับ เดี๋ยว share screen ก่อนนะครับ
คิม share screen ยังครับคิม share screen
เห็นไหมครับ
ทำไมเสียงคิมเบา
เห็นครับแต่เสียงเบานิดนึงเข้ามาใกล้ไมค์นิดนึงได้ไหมฮะ
เสียงคิมเบา คิมเบามากเลยอะตอนเนี้ยขอเสียงดังกว่านี้เลยไหม
อันนี้ได้ยินไหมครับ
โอเคโอเคโอเค
โอเคเริ่มได้ยินแล้วโอเคได้ยินแล้วดี
ครับ เรามาดูดาวเหนือ เรามาดูมุมเงยของดาวเหนือกันนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยน กันนะฮะ มันบัง เปลี่ยน location ดูนะครับ อันนี้ก็คือ latitude ของผู้สังเกตแล้วก็ longitude คืออันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนนะครับ สมมติมาอยู่ตรงนี้แล้วก็กด use this location แล้วกันนะฮะ เอ้ยกันนะครับช่วงนี้เครื่องมันช้า
ไม่เป็นไร
โอเค เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยน location สมมติมาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวรอให้มันขึ้นก่อนนะครับ อ่ะ แล้วก็กด use this location พอเรามาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะล็อกไปที่ดาว Polaris ครับ
ดาวโพลาริสก็คือดาวอะไรนั่นเองครับน้องคิม
ดาวเหนือครับ
เป็นดาวเหนือนะครับผม
เรามาดู มุมเงยของผู้สังเกตกันครับ ก็คือเมื่อกี้คือ latitude ก็จะอยู่ที่ 16 องศานะครับ เพราะฉะนั้น Polaris ก็จะอยู่ มุมเงยก็จะอยู่ที่ประมาณ 15 หรือว่า 16 องศาครับ ก็คือดูจากตรงนี้ ครับ ตรงนี้ แล้วก็เรามาดูอีก location หนึ่งนะครับ เรามาตรงนี้ แล้วก็กด use this location ก็จะเห็นว่า Polaris มีมุมเงยอยู่ที่ 21 องศาครับ แล้วก็มาดูอีกอันหนึ่งนะครับ latitude ประมาณที่ ประมาณ latitude ประมาณตรงนี้ครับ latitude ที่ 28 ครับ กด use this location ก็จะเห็นว่า Polaris นี้มีมุมเงยอยู่ที่ 28 องศาครับ เพราะฉะนั้นก็จะบอกได้ว่าPolaris นี้ก็คือมุมเงยของ Polaris มีความสอดคล้องกันกับ latitude ของผู้สังเกตครับ ขอบคุณครับ
ก็คือสรุปง่ายๆนะครับผมก็คือมุมเงยของดาวเหนือนะครับผมก็คือจะมีค่าเท่ากับลัติจูดของผู้สังเกตนั่นเองนะครับผมใช่ไหมครับน้องคิม ซึ่ง ดาวเหนือเนี่ยเมื่อเราสังเกตซึ่งดาวเหนือถามว่ามีความสำคัญอะไรอีกอย่างหนึ่งก็คือมีความสำคัญที่ว่ามันเป็นตัวกำหนดทิศเหนือเพราะจะสังเกตว่าด้านล่างของดาวเหนือเนี่ยมันคือทิศเหนือตรงเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นมันเป็นเหมือนตัวกำหนดทิศหลักเลยเพราะว่าถ้าเรารู้ทิศเหนือเราก็จะสามารถกำหนดทิศตัวอื่นได้นั่นเองครับผม ก็สำหรับความรู้เพิ่มเติมให้ของน้องคิมนะครับผมก็ขอบคุณมากน้องคิมมากนะครับผมหลังจากที่กลุ่ม3ได้นำเสนอจบไปแล้วนะครับผม
เสียง
ก็มีกลุ่มดาวนะครับผมที่น่าสนใจก็คือกลุ่มดาวแอนโดรเมดานะครับผม สังเกตได้นะครับว่าแอนโดรเมดาเนี่ยมันเป็นกลุ่มดาวที่ก็ถามว่ามีขนาดที่ใหญ่ไหมก็ค่อนข้างที่จะเห็นได้ใหญ่พอสมควรนะครับผม แต่ที่น่าสนใจกว่าคือมันจะมีวัตถุอยู่รอบๆตัวแอนโดรเมดานั้นบ้างบางส่วนนะครับผมพร้อมที่จะไปฟังหรือยังครับว่าเป็นวัตถุอะไรที่น่าสงสัยที่อยู่รอบๆตัวแอนโดรเมดากันบ้างเป็นวัตถุที่พี่บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวพร้อมจะไปฟังกันหรือยังครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญน้องคิมนะครับผมมาบรรยายความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวัตถุบนท้องฟ้าที่อยู่บริเวณของกลุ่มดาวแอนโดรเมดาขอเชิญน้องคิมครับผม
ครับ เดี๋ยว share screen นะครับ
ครับผมเชิญเลยครับผม
อันนี้ครับก็คือกลุ่มดาวแอนโดรเมดาเดี๋ยวผม annotate ให้ดูนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็คือกลุ่มดาวแอนโดรเมดามีตรงนี้ด้วยผมถือว่า นี่คือกลุ่มดาวแอนโดรเมดาครับ เรามาดูกันว่ามันจะมี วัตถุ ใกล้ๆกลุ่มดาวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็คืออันแรกนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดที่สุดก็คือ M31 ครับ M นี่ย่อมาจากคำว่า Messier นะครับ อันนี้ก็คือ Galaxy Andromeda ครับ อันนี้ครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปอีกนะครับ อันนี้ครับ แล้วข้างๆนะก็จะมี Messier 110 กับ Messier 32 ครับ แล้วก็เราจะมีอีกอันนึงนะครับ ข้างๆก็จะคือ Messier 33 ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ก็คือ วัตถุที่อยู่ ข้างๆ หรือว่ารอบๆของกลุ่มดาวแอนโดรเมดาครับ ขอบคุณครับ
ซึ่งก็เป็นกาแล็กซี่ที่ใหญ่มากนะครับสำหรับ Andromeda Galaxy นะครับผมเป็นกาแล็กซี่น่าจะที่ทุกคนน่าจะรู้จักคุ้นหูกันดีนะครับผมเป็นกาแล็กซี่ที่เด่นเลยครับตัวหนึ่งที่เรารู้จัก ครับ มาประมาณนี้ครับผมก็ขอบคุณน้องคิมมากนะครับผมในระดับต่อไปนะครับ เราจะมาหาคำตอบกันว่า นอกจากดาวเหนือนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มดาวหมีเล็กแล้วเนี่ย ที่เราได้รู้จักกันเมื่อกี้แล้วเนี่ย เราจะมาดูคุณสมบัติพิเศษของดาวเหนืออีกอย่างหนึ่งนะครับผมพร้อมที่จะไปฟังบรรยายความรู้เพิ่มเติมในส่วนของดาวเหนือเพิ่มขึ้นอีกหรือยังครับผม
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับพี่ครับสุดยอดเลยสุดยอดเลยพี่โอ้โห
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญหน่องคิมของเรานะครับ มา
หน่องคิมครับหน่องคิมบ้าง
หน่องคิมมาบรรยายเพิ่มเติมนิทานดาวเลยนะครับผม
หน่องคิมมาเลยหน่องคิม ตัวตึงตัวตึงมา
ตัวตึง
ตัวตึง
โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากัน แล้วก็มาดูแบบว่ามุมเงยคืออะไรครับ มุมเงยก็คือ เป็นมุมที่เอาตามภาษาคนธรรมดาก็คือ เป็นมุมที่ คนเงยจากพื้นดินของโลกอะครับ ก็คือมันเงยเป็นแกนตรงขึ้นข้างบนครับ แล้วก็
เราวัดเป็นหน่วยอะไรอ่ะ มุมเงยนี่คือมีหน่วยไหมหรือไม่มี
น่าจะไม่มีนะคะ
มีลูก
องศาองศาองศา
องศาลูกมุมเงยองศา
มุมเป็นองศา
มุมเงยองศา โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ช่วยได้มาต่อ
โอเคครับ ก็คือเรามาดู พิกัดอันแรกนะครับ เป็นตัวอย่าง ตอนนี้เราอยู่ที่ ละติจูดที่ 14 องศา แล้วก็ลองจิจูดที่ 100 องศานะครับเรา use this location เราก็จะเห็นว่ามุมเงยของดาว Polaris ก็คืออันนี้นะคะเดี๋ยวใช้ annotate อันนี้ครับ ก็ มีมุมเงยอยู่ที่ประมาณ 13 14 องศา 13 14 13 14 องศาครับ ก็คือดูจาก ข้างๆตรงนี้ครับ ก็คือตรงนี้ ครับ เราลองมาดู อีกที่หนึ่งนะฮะ
ครับผม
อย่างเช่นลองเลื่อนขึ้นไป ตรงนี้แล้วกันครับ
ครับ นครสวรรค์
เราก็จะรู้ได้ว่า มุมเงยของ อันนี้ก็คือเป็นละติจูดที่ 15 องศามุม แล้วเพราะฉะนั้นมุมเงยตรงนี้ครับ ก็จะเป็น อยู่ที่ 15 องศาเหมือนกันครับ เราลองมาดูอีกที่หนึ่งที่สุดท้ายค่ะ
อีกที่หนึ่งแล้วกัน
ที่ไหนกัน เราจะวัดไปที่ไหนกันน้องเอ้ย
ขึ้นไปตรงนี้ค่ะ เราก็จะอยู่ที่ ละ
สาม
ละติจูดที่ 16 นะคะ แล้วก็ลองจิจูดที่ 100 แล้วก็ use this location แล้วเราก็จะเห็นว่า มุมเงยก็จะอยู่ที่ประมาณ 15-16 องศานะคะ เพราะฉะนั้น เราก็จะรู้ได้ว่า ละติจูดผู้สังเกตก็จะเท่ากับ มุมเงยของดาวเหนือครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือดาว ก็คือ Polaris นะครับ เป็น ก็คือ Polaris อยู่ตำแหน่งขั้วฟ้าเหนือครับ ก็คือจะอยู่ตรงนี้คือขั้วฟ้าเหนือนะฮะ ตรงนี้คือขั้วฟ้าเหนือก็จะอยู่ใกล้ๆขั้วฟ้าเหนือครับ เขาก็เลยใช้ Polaris เป็นการดูทิศเหนือค่ะ
ครับ
อ่า
อืมโอเคโอเค
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ครับ
เลย
น้องคิมมากนะครับ เรามาทำความวัตถุท้องแล้วเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับวัตถุท้องฟ้ารอบๆตัวกลุ่มดาวแอนโดรเมดาดีกว่างั้นขอเชิญหนองคิมนะครับ คนดีคนเดิมมาบรรยายเกี่ยวกับความรู้เพิ่มเติมของเจ้าหญิงแอนโดรเมดาให้ฟังกันนะครับผมขอเชิญครับ
ตัวตึง กันเลยเออว่าไปว่าไป
ครับเรามาดูวัตถุที่อยู่ใกล้ๆconstellation
ว่าไปว่าไป
ของ Andromeda กันครับ ก็จะมีตรงนี้ก็คือ โอเค ตอนนี้ก็คือจะเป็น Galaxy Andromeda ครับ ก็จะเป็นแบบนี้
อืม
เดี๋ยว
อืมสวยนะสวยนะทุกคน
<laughs>
อันนี้ฮะ แป๊บนึงนะ
ครับ
แล้วก็ข้างๆนี้ก็จะมี เป็น Galaxy อีก2อันก็คือ M110 ครับ ก็ความหมายของ
ครับ
M เนี่ยก็คือ Messier ครับ แล้วก็ข้างๆก็จะมีอีกอันนึงก็คือ M32 หรือว่า Messier 32 ครับ แล้วก็จะมี วัตถุ ข้างๆ Andromeda อยู่อีกอันนึงครับ อยู่ไหน ก็คือ M33 ครับ เป็น Galaxy อีกอันหนึ่งก็คือ Messier 33 ครับ ก็เป็น Galaxy อันนี้ครับ
ครับ
ครับ
ครับ โอเคครับขอบคุณน้องคิมมากนะครับผม